นี่คือบทสรุปภาพรวมเศรษฐกิจ และค่าครองชีพของไทยในช่วงต้นปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า นะครับ ปีนี้เนี่ยต้องบอกว่าธีมหลักก็คือ เศรษฐกิจโตช้า แต่ค่าครองชีพบางอย่างลดลงครับ ซึ่งก็หมายความว่าเราต้องวางแผนการเงินกันให้ดีๆ เลย อย่างแรกเลยมีข่าวดีครับ ค่าใช้จ่ายประจำวันของเราเบาลง อย่างค่าไฟเนี่ยลดลงชัดเจนเลยนะ เหลือหน่วยละ สามจุดแปดแปด บาทเอง ส่วนราคาน้ำมันก็ยังไม่แพงมาก แถมราคาอาหารสดอย่างหมูหรือไข่ไก่ก็ยังทรงๆ ช่วยให้เราหายใจคล่องขึ้นเยอะเลยครับ ต่อมาเรื่องที่ สอง ก็คือความท้าทายด้านรายได้ เศรษฐกิจบ้านเราหรือ จี ดี พี เนี่ยคาดว่าจะโตแค่ หนึ่งจุดห้า ถึง สองเปอร์เซ็นต์เท่านั้น แปลว่าการจ้างงานใหม่อาจจะไม่คึกคักเท่าไหร่ ก็ต้องรักษางานที่ทำอยู่ให้ดีๆเลยนะครับ แต่ถ้าใครมีหนี้บ้านหนี้รถ มีข่าวดีครับ เพราะดอกเบี้ยกำลังเป็นขาลง เป็นจังหวะที่ดีมากๆที่จะรีไฟแนนซ์เลย สุดท้ายแล้วถ้ามีเงินออมล่ะ จะลงทุนอะไรดี ทองคำก็ยังน่าสนใจนะครับ อาจจะรอซื้อสะสมตอนราคามันย่อตัวลงมาหน่อย ส่วนหุ้นไทยไฮไลท์สำคัญเลยคือ การเลือกตั้งครับ เพราะตามสถิติแล้ว ตลาดมักจะขึ้นก่อนเลือกตั้งประมาณ หนึ่ง เดือน กลุ่มที่น่าจับตาก็มีธนาคาร ค้าปลีก แล้วก็ท่องเที่ยว สรุปง่ายๆก็คือ ปีนี้รายจ่ายเราอาจจะเบาลง แต่เรื่องรายได้ยังต้องระมัดระวัง ดังนั้นเงินที่ประหยัดได้ต้องเก็บเป็นเงินสำรองฉุกเฉินให้ได้นะครับ